かぶれかぶれのやぶいさが竹やぶの中へすんだこらら。
ลงไหนดีวะ ที่เดิมไหม
ได้หมด
ดูก่อนว่าบินผ่านตรงไหน โอเค ไม่ต้องลงที่เดิมละ ถ้าถึงนะ ตรงนี้เลย ที่ที่กูชอบไปกับทีประจำ มันของมันเยอะดิ <laughs> ไม่ใช่หรอก มันไม่ต้องเสี่ยงกับใครได้ไง <coughs> กูเคยมีประเด็นนะตรงเนี้ย คือกูโดนลุมสามตัว แล้วกูยิงเพื่อนมันอะตายสอง ซ้ำรีบกูรีบซ้ำเลย เหมือนมันเพิ่งเกิด กูก็รีบซ้ำ แล้วแม่งยิง แม่งยิงกูดาว แม่ง แม่งด่ากู นูบ นูบ กูแบบ หรอ มึงลุมกูสามตัว กูฆ่ามึงได้สอง แล้วเลือดกูเหลือครึ่งหลอด แล้วกูโดนระเบิดไฟมึงนี่คือกูนูบเหรอวะ
จริง
เออ กูพูดอย่างนี้เลย กูแบบ เอาที่สบายใจเลยลูกพี่ ผมไม่แคร์หรอก ให้พี่จะพูดอย่างนั้นนะ ผมก็ไม่อยากต่อล้อต่อเถียงอะไรเยอะแยะ เหนื่อย เหนื่อย
เป็นแบบนี้แหละ ต้องจี
แต่กูชอบไง กูชอบไง เออ แบบกูชอบไง แบบบรรยากาศอย่างเงี้ย แบบเฮ้ย ยิงตายด่า เออ กูชอบ แต่กูก็ไม่ได้แบบ ถึงขั้นที่แบบว่า จะเปิดไมค์สู้ไง กูก็แบบขิงกลับไง เอาก็กูเก็บสองอ่ะ ทำไมอ่ะ แล้วมึงเกือบตายเหมือนกันนะ เลือดไม่แค่เหลือนิดเดียวเองอะ <laughs> เลือดแม่งเหลือนิดเดียวเองไง โอ้ยไม่ถึงมั้งเนี่ย คอนเทนเนอร์เนี่ย งั้นกูรอดเอาแล้วกัน <coughs> กูปล่อยร่อนอะ แค่นั้นแหละ ใครรีบก็ไปก่อน ปล่อยร่อนนะน้องอะ ไม่รีบ ทึบ ทึบ ดึบ ดึบ เชื่อไหมถ้าเป็นในเคนนี่กูว่าแม่งลงอีเวนต์แน่เลย
เป็นรุ่นน้องพี่เป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นน้องกูก็ลงอีเวนต์
กูไม่ค่อยชอบลงอีเวนต์ไงมัน
มามากูแต่ลงอีเวนต์นะ
ไม่ชอบอ่ะ มันบวกกันเยอะไป แล้วมันเสียรอบเกิดฟรีได้ไง มันไม่เก่งจริงก็ไม่อยากลงเหมือนกัน กูไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ กูก็เลยไม่ ไม่ ไม่เสี่ยงไง ไม่เอาตัวเองไปเสี่ยงเออ ถ้ากูเก่งแบบพวก เอ่อ
เหลือห้าคนเองเพื่อนที่ยาน
ถ้ากูเก่งเหมือนพวกสตรีมเมอร์อะไรพวกนี้ กูก็ไปนานแล้ว อีเวนต์น่ะ เหมือนช่องที่เขามันจะมีช่องหนึ่งอ่ะ แต่กูไม่อยากพาดพิงอะไรเยอะ เขาบอกว่าไม่เน้นฟาร์ม เน้น เน้น เน้นเก็บจากศพ ไอทีแม่งพูดสวนเลย <coughs> ทีบอกว่า เออ มึงพูดได้ดิ ก็มึงเก่งไง กูก็คิดใจก็ใช่ก็มึงเก่งอ่ะก็กูไม่ได้เก่งขนาดนั้นอ่ะ ถามว่ากูทำได้ไหมกูก็ทำได้แหละแต่ต้องไม่ใช่หมดแรงเว้ย
สองคน
กูถึงจะไม่กลัว นะเป็นแรงเนี่ยกูไม่อยากสู้มันเสียเวลา มันต้องมานั่ง เก็บแต้มใหม่กูเป็นคนที่ซีแรงอ่ะ แต่ก็อยู่ที่คนจะมองอีกว่า
เดี๋ยวตัวเดียวเพื่อน
ยังไง
ลงมาได้
ลงมาได้เลยล่ะ
ตัวเดียวเหี้ยกูลงอยู่นี่หมดละ
หมด
เฮ้ยคอนเทนเนอร์มันของดีกว่าเยอะกูไม่ไปหรอกงั้น
ไม่เบอร์สี่เบอร์สี่มันเก็บหมดแล้ว
ก็ใช่ไงกูถึงไม่ไป คอนเทนเนอร์ของมันหรูกว่าจะไปทำไม ไปทำไมให้เสียเวลา โอ้ เอ็ม โฟร์ เยอะมากนนท์ตรงกูเนี่ย สองสามกระบอกกระเป๋าสามด้วยเพื่อนข้างบน
อืมเดี๋ยวขึ้นไป
กูเก็บกระสุนลูกเจ็ดอย่างเดียวเลย กูติดใจการเล่น ปืนนี้ไงไอ เอ็ม เจ็ด เอ็ม เจ็ด ลูกรัก โอ้ยหมวกสาม เนี่ยไม่จำเป็นต้องลงอีเวนต์ก็ได้ ของก็ฟูล แค่ต้องเลือกที่ลงให้เป็นนะน้อง แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงบวกเยอะด้วย คือกูเน้นบวกอ่ะกูไม่ได้เน้นเอาเอาชนะขนาดนั้น คุณเก่งคุณก็ไปเลยเอออีเวนต์อ่ะแต่ผมกากไงผมขอ ขี้ขายตรงนี้ดีกว่า โอ้โหกระเป๋าสามสามอันอะไรวะเนี่ย เจอบ่อยมาก ตอนมากับทีแทบไม่เห็นเลยนะ
ไหนตรงไหน ตอนนี้จะ
ตรงนี้ก็มีตรงกูเนี่ย <laughs> บอกสามอีกอัน มันเก็บมันเก็บเพิ่มได้ไหมเก็บแบบเป็นกระเป๋าหก <laughs> น่าจะทำอ่ะเนาะ <coughs> ทำไมเขาไม่เอาระบบ
น่าจะแบบเอาเรื่อง
ทำไมเขาไม่เอาระบบโดรนเหมือนในคอมมาวะ คิดเหมือนกูไหม
ใช่
แบบเออเอาระบบเป็นโดรนแล้วก็แบบบินสอดแนมอะเอาฮาฮาแต่ห้ามแต่อย่าเอามาในแรงนะเอามาแบบธรรมดาเล่นขำๆมาได้เอามาในแรงกูว่าหัวเสียชิบหายอะ
ใจมาก บอท
เพราะเอ็ม โฟร์ อีกแกมันเป็นเกลื่อนเดี๋ยววะ พอกูไม่เล่นเนี่ยเกลื่อนเกลื่อน
มันเล่นไงบอท
ไม่เจอโฟเจอแต่อะไรไม่รู้
ฮะไม่เจอ เอ็ม โฟร์ เลยเหรอ
เพื่อนลงมายานได้นะ หมดแล้ว
เจอแต่อีกแค่
ไม่อะไรหรอกกูอยู่ตรงนี้กัน ตรงนี้กูก็ของฟูแล้ว อยู่ไปเลยเพื่อน
เจออะไรโฟ
เอ็ม โฟร์ อยู่ในไหนวะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เออมันเยอะมากอ่ะ มันเกลื่อนเลยอ่ะ เกลื่อนเกินไป อู้อะดรีนาลีน อืมกระสุนลูกเจ็ด เนี่ยกูพาเพื่อนมา save พวกกูไม่ได้เก่ง แต่กูก็ไม่พาเพื่อนไปตายเหมือนกัน <coughs> เล่นชิวๆไปเรื่อยๆอ่ะยังไงก็ สบาย ถ้าน้องไม่ไปรีบบวกแล้วก็รีบตายอ่ะนะ โอ้กูเต็มอะไรวะเนี่ยกระเป๋าเนี่ย <laughs> อ่ะกูทิ้งกระสุนอันนี้ก็ได้อะ นนอะดรีนาลีนแล้วก็ยาใหญ่ เอาไหม ตรงกูอะ
I got supplies.
ตรงกูตรงกูตรงกู กูเก็บอะไรไม่ได้ละกระเป๋าแน่นเอียดละ
Marked a location. Marked a location.
ไอ้สัสแม่งปุ่มแม่งโดนแต่ปุ่ม
อ๋อในข้างในมัน
ขอยิงแค่หน่อยดิ
ระเบิดแม่งเยอะป่าเล่นแม่งเลย นี่สองลูก เก็บระเบิดควัน เนี่ยข้างในข้างในคอนเทนเนอร์เนี่ย นี่ เอ็ม เจ็ด ไม่จำเป็นต้องใช้ scope อะไรหรอก scope holo dot ก็พอ โอ้โหระเบิดอย่างเยอะ ได้ดิเดี๋ยวกูเก็บไปปาเล่นให้หมด Fire the hole เอาไปเลยเพื่อนให้ให้น้อยหนา
เอาระเบิด
ได้มาอีกลูกเอาไปเลย
เอามาทำไมอะนะ
<laughs> เอามันเกิดมาให้กูเยอะกูก็ปาให้หมด แล้วไหนอะไร
ใครทักอะไรมาวะ
สโคปสามเหรอ เดี๋ยว จะเอาเก็บเสียงดีป่าวะปืน
เฮ้ยกูเจอคน
ยิงรออะไร
ขี่เจ็ตมาหนุกหนาเลยมึง อุ้ย
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
มีอีกก็ไม่บอกกูมา โอ้ยมีอีก ไม่
กูกำลังไปกูกำลังไป มีอีกไหม
มีอีกมาเต็มเลย มาทำนี้อะไรกันเยอะแยะ
เดี๋ยวกูขี่เดี๋ยวกูขี่เจ็ตขึ้นข้างบนดีกว่า
มาทำนี้อะไร
มาเดี๋ยวกูดูข้างบนให้
ขี่เจ็ตมากันเต็มเลย
เดี๋ยวกูอยู่ข้างบน ไอ้นี่ให้ เพราะกูมีเจ็ตอยู่แล้ว อ้าวกูเจออีกตัวนึง ขอแล้วกันตัวนี้ ยังไงจ๊ะตัวเธอ <laughs> โอ้ เอส แอล อาร์ กินยาแป๊บ
Marked an enemy's death crate.
หรือว่าปั๊มยาน้ำก่อนแค่นั้นแหละ
กระเป๋าตังค์เต็มไปหมดเลยโอ้
ใช่ พอมันจะพอมันจะเหลือมันก็จะเหลือแบบบานเลยเว้ย พอมันจะหายากมันก็จะหายากแบบขั้นสุดเลย ขอไปแลกของก่อนดีกว่าเอ้า ไปแลกของแป๊บ ผมจะได้เก็บเสียง คิดอยู่จะเอาเก็บเสียงสักขบหกดิ
แต่ก็ได้วงบี แล้ว
โอ้นี่ไงที่เรียก airdrop ไอ้ไม่ใช่ที่เรียก airdrop ไอ้เรียกว่าอะไรวะ supply โดดเข้าวง จะเอาอะไรดีวะ ถ้ากูเอาอันนี้อย่างน้อยมันใส่ได้สองปืน
มีเจ็ด เจ็ดละ
อ่าฮ่า บินเจ็ตไปเลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวจะมามากูก็ได้นะกูมี supply เสริม เดี๋ยวกูเรียกเข้าวงเล่นเดี๋ยวเอาฮาฮาเดี๋ยว เนี่ยจะได้บินเข้าไปข้างในแบบชิวๆไปกันก่อนเลยสหายข้าไม่รีบ ข้ากำลังเรียกของ นะกูก็เก็บเสียงมาคุ้มอยู่
อืมบินมาก็เจอ
นี่ไง
เรดโซนเลย
กูกำลังบินเข้าไปในวงเนาะ แค่นั้นล่ะ
อ๋อเรดโซนตกตอนหน้า
กำลังบินเข้าวงสหาย เตรียมตัวออกเดินทางได้ มาแล้วซูเปอร์แมนมาแล้วน้อง
เตรียมตัว ทางได้ แม่ลองแสดงตัวอยู่นะ
ทำไรวะกูบินอยู่บนฟ้าเพื่อนเห็นเปล่า <laughs> เนี่ยของแท้เนาะ
ตรงนี้เท่ดีว่ะ
Marked a location.
ว่าไงเพื่อน
มึงขับอะไรวะ
ขับรถซิ่ง
กูกำลังลงไป
ด้านหน้ามีไอ้ดอกนะเพื่อน
เอาเลยเหรออ๋อไอ้ดอก
Marked a location.
โอเค Jetpack
ไปเลย ไปน้อง เออ
โอ้อะดรีนาลีนอีกแล้ว เยอะจังว่าอะดรีนาลีนเนี่ยเยอะจนแบบ จะพอไหมเนี่ยสไนเลยเออ
เจอสไน นานๆจะขับแอดด้วย ขังเจ
Head toward this point.
อุ้ยที่ชุบตัวเองกูเก็บเลยแล้วกัน
ไปหาแอดซ่อมหุ่นยนต์ก่อน
ยึดเลยไม่เอาคิดที่สุดไปแก <laughs> ไหนพี่แกจะหวงกิริสูตร เดี๋ยวกูขับรถเดี๋ยวกูขับรถเข้าไปดีกว่า มันจะปลอดภัยนะ
เจออะไรแล้ววะ
โอเค
ปืนนี้พี่ขอละอืมปืนนี้พี่ขอ
โอ้ย เอ็ม โฟร์ อ่ะ
ปืนนี้ถือว่าพี่ขอ
อะไรวะ
ร้อยนัดเนี่ย ร้อยห้าสิบนัด
ป่ะเราต้องรีบไปละ
ไอ้ตรงนี้มีหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง
ขับรถดีกว่า อย่าอยู่นานเสี่ยงเยอะ
อย่าอยู่นานอย่าหัวแตก
นี่ปิดก่อน
มาด้วย
นี่ เราขับมารับแล้ว แล้วภาษาไปเปล่า แล้วขี่เจ็ตเลย โอเค ไปตอนบวก
ไม่เอาจริง
เฮ้ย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 
โลเพื่อนไม่เอาจริง เพื่อนไม่เอาจริงโล เพื่อนไม่ไฟจริงไม่เข้าไปแล้ว โมเมนต์แล้วนะ
พร้อมบวก
ผมบอก
ซัพพอร์ตระยะไกล
ไม่โดนเลย
ระวังหลังนะ
อือฮึ เฮ้ยระวังรถวิ่งขี่ผ่านเลย มีอะไรมี
Watch out!
มีอยู่ฝั่งรถ
Watch out!
เห็นปะ ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
Marked a location.
ตรงไหนวะ
นู่นตรงหินตรงหินเข้าหัว หมวกแตก
โป๊ะ ล้มหนึ่ง มีที่ชุบมันมีที่ชุบตรงนู้นมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันเสียไป
เพื่อเราชาร์จ
บินไปแล้วบินไปแล้ว นนนนเตรียมเตรียมขับรถเข้าชาร์จดีกว่าไป
เอาเลย
มาแล้วเพื่อน งั้นเดี๋ยวกูขับไปเลยแล้วกัน กู
ได้เห็นจริงไหม
โยโล่เลย จำได้ว่าพวกมึงอ่ะ ไหนวะที่ชุบเหรอ นี่ไง เพื่อนกำลังเก็บ
โอ้ครับ
เพื่อนเพื่อนกำลังเก็บของอยู่
Marked a location.
นี่ อยู่ไหนอะ
มีอยู่ไอ้สัตว์
ไหนวะ
Marked a location.
ซิกแซกซิกแซก
Thank you.
อยู่ในนั้นปะ
ดาวดาว
ไอ้สัตว์แม่งแอบอยู่ยัดแม่
ตาย ปาสโมกให้ เก็บของได้เลย โอ้โหอะไรครับเนี่ย
มันมีของมันเป็นพวกจักรลงจักรยานมา
อุ้ย โอ้ยกูโดเลย
มีเอ็มยี่สิบสี่ด้วย
เอ็ม ยี่สิบสี่มึงอะปล้นเลย เฮ้ยไม่คุ้มว่ะเอาไอ้เคสดีกว่า <laughs> รู้สึกว่าของแต่งแม่งกาก เอาไอ้เคสเหมือนเดิมดีกว่าดีละแต่เปลี่ยนสโคปไปเฉยมั้ง
เฮ้ยใครมันยิงอะไรวะ
ระวังด้วยนะระวังด้วยนะ โจทย์เยอะนะแถวเนี้ยโจทย์เยอะ
Watch out!
เฮ้ย อ๋อกูเห็นละ
อยู่ไหนกันวะ
กูอยู่ที่เดิมกูอยู่ที่เดิมตรงรถอะ
ตายหมดแล้ววะ
ไอ้ตรงนั้นนะกูไม่รู้ว่าตายยังแต่กูยิงไปสองเม็ด ไม่โดนเลยแหละ มากูกำลังขับรถไปหา ไอ้ตัวนี้มันมีที่ชุบอยู่ไหมหรือว่ามันเพื่อนมันเอาไปแล้ว
เออกูหยิบมาละ
ไปงั้นเราก็ต้องรีบไป เราต้องไปอยู่กับเพื่อน สเปคกันไว้ดีที่สุด
คุณมันจะระเบิดแล้ว
งั้น ถ้าผมจะไประเบิดมันก็ต้องรีบขับไปแล้วแหละ รถกูก็น้ำมันจะหมดแล้ว
มีเงินอยู่ร้อยกว่าเพื่อนเยอะกันเยอะไหม
บักกี้บักกี้
ได้เกาะก่อนดีกว่า
มานนท์
ไป ไปตรงร้านค้า
จะซื้ออะไร
เพื่อนขับไปเลยหุ่นยนต์
อ๋อซื้อเกาะ
ไม่อยากขับขับเลย
เพื่อนเพื่อนมีใครเอา มีใครเอาเหรียญเปล่า
ของผมก็เยอะนี่
มันมึงเอาเหรียญกูป่ะกูมีเหลือหกสิบกว่า
ไม่เยอะบ้าง ใครจะเอาไหม
ใครจะใครจะเอาเหรียญผมทิ้งให้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ผมซื้อใจกันมีเล่นเลย
นี่ตรงนี้ตรงนี้
I got supplies.
ผมก็มีเจ็ดสิบกว่านี่
<laughs> มันเยอะไปหมด
เพื่อน
I got supplies.
โอ้เหรียญเหรียญไม่มีค่าเลย
ตอนบทกูกูลืมอัดคลิปกูลืมเปิดจออีกแล้ว โอ้ยกูใช้ยาใหญ่เลยแล้วกันไม่ไหวแล้ว โหของแม่งแบบ ถามว่าดีไหมก็ดูดีแหละแต่อย่าใช้เลยไอ้หนูเอ้ย ของพวกเนี้ย
ของจะไป
พี่แนะนำ ว่าให้น้องใช้ปืนลูกเจ็ดดีกว่า นั่นนะยิงยิงถือ
Help!
เฮ้ย
เฮ้ย ใครมันหิ้ววะ
Marked an open door.
เพื่อนก็รีบเกิน
ป๋าป๊อป
Awesome.
เพื่อนมันเข้าไปบวกเหรอ
อ่า <laughs> กูกินน้ำแบบโง่มาก
Watch out!
อยู่บนหัวกูเลยนี่หว่า เฮ้ยปาระเบิดไฟโดนใครวะน่ะ
เออปาระเบิดไฟลงใครวะนะ
อย่าบอกนะว่าโดนแม่งตายอ่ะนี่ไงจริงด้วย
Awesome.
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเอามาทำเหี้ยอะไรเหรียญสองร้อยกว่าเหรียญพ่อมึง
ยังมีทางมันผมเนี่ย
ก่อน เยอะเกินเหรียญอ่ะ เอามาทำไม กูต้องการแค่ นี่เต็มระบบน้อง ของพี่อะเต็มระบบ ว่าคลิปนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Watch out!
อะไรอะไร
คน
Awesome.
โหแล้วบ้านที่กูอยู่ นอนลงมาบ้านกูได้เนี่ย หรือไม่ก็ไปบ้านไอ้ตรงเอ่อ มันจะมี
มันมา มันอยู่บ้านกูปะ
อ้าวเหรอ งั้นกูอยู่บ้านนี้
มันแยกกันอะ สองตัว
ได้ได้ได้
มันแยกไปฝั่งนู้นเพราะว่าฝั่งกูคนนึง เนี่ยตรงกูมีอยู่
Watch out! Marked a location.
เดี๋ยวกูว้าไป
Watch out!
มาแล้วมาแล้ว ฮ่าโคตรเป๊ะ อืม อืม อยู่ไหนวะอยู่ข้างล่างบ้านเลยเหรอ
อยู่ไหนเพื่อน
เออ
Watch out!
ไม่รู้อ่ะ
ในบ้านไหม ระวังในบ้านด้วย
โอ้ลืม
ระวังในบ้าน
ลืมไปซื้อไฟกันมายังไม่ได้ดู ลืมเลย
อุ้ย ยิงตะไนมาจากไหนวะ
ตายตายตาย
ยิงตะไนมาจากตรงไหนไม่รู้
ไม่แน่ใจเหมือนกันระวังด้วย กูพันยาใหญ่เลย อ่าแล้วกูคุ้มจัดอ่ะกูได้ที่ชุบตัวเองอันนึงอ่ะ ได้มาอีกอันนึงแต่มันเก็บไม่ได้ ถ้าจะไม่ผิดทิศทางมันมาจากนอกนอกบ้านเว้ย ทางทิศเอ่อร้อยสองร้อย นอกเมือง ถ้ากูจำไม่ผิดนะเหมือนจะเห็นเหมือนได้เห็นสัญลักษณ์ตอนมันยิงอ่ะ เหรียญแม่งก็เยอะเกินเอามาทำไมวะ อ๋อ กูเห็นแล้ว
เฮ้ย ไหนวะ
Marked a location.
เดี๋ยวตรงกล่องเขียวนั่นน่ะ
ยิงกูให้โดนนะ บอกก่อน ยิงกูไม่โดนมึงตายนะ เตือนไว้เลย ชั้นสามชั้นสามชั้นสาม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเพื่อนด่าน เดิมเลย
จัดเลย
Marked a location.
นนยัดเลย เดี๋ยวกูยิง cover ให้ ทุบตัวเอง
อ๋อ
ดูกูไป
เอาก่อนเลยกูชุบเร็วกว่ากูชุบเร็วกว่า
ตัวเอง ช้าเลยช้าเลยมันกำลังชุบตัวเองอยู่
Awesome.
กูได้คลิปไงแค่นั้นแหละ <laughs> โอเค แล้วได้คลิปกันเนาะ